พระอาจารย์ครับสมมุติว่าพระอาจารย์มีดำริจะสร้างโรงพยาบาลสร้างโบสถ์แล้วให้พระอาจารย์ ไปประกาศเรี่ยไรบอกญาติโยมนี่ ไม่ใช่นิสัยของพระอาจารย์ใช่ไหมครับ
อาตมาไม่เคยทำพวกนี้
ครับผม
เขามาสร้างอะไรเขาก็เอาตัวเองคนเดียวเป็นหลักแล้วก็เข้ามาร่วมเอง
อือฮึ ครับ
เอ่อโดยหลักของพระวินัยเนี่ย
อือฮึ
ถ้าโยมไม่ภาวนาไว้ว่าท่านขาดเหลืออะไรบอกได้
ครับ
ไม่สามารถไปทำได้
อื
ไม่ใช่ผู้พระเป็นผู้ขอไม่ใช่แต่ขอในนั้นต้องมีที่มาที่ไปของการขอด้วย
ม อือฮึ ครับอาจารย์
ไม่ใช่ไม่รู้จักกันเลยโยมมาช่วยทำบุญหน่อยสิไม่ใช่
นะฮะ
แต่เขาก็ภาวนาไว้ แล้วขอเขานั้นได้
โอ
ถ้าเขาไม่ภาวนาแล้วไปขอเขาไม่ได้
้ ครับ
เขาไม่ท่านขาดเหลือเลยบอกฉันนะเดี๋ยวฉันจะช่วยเอออย่างนั้นได้ แต่ก็ยังไม่พูดอะไรเลยอยู่ๆไม่รู้จักอะไรโยมมาทำบุญสิไม่ใช่
โอ
ไม่ถูกไม่ถูกอันนี้ไม่ถูกละ
้ อาจารย์ครับแล้วที่มาบอกบุญเรี่ยไรทางเฟซนี่เป็นยังไงล่ะอาจารย์
ก็ว่ากันไปมันสมัยนี้มันยุคนี้มันยุคยุคไฮเทคอ่ะ
มันยุคไฮเทคนะพระอาจารย์ฮะ
แต่อย่างหนึ่งที่ผิดก็คือไอ้ที่เดินไอ้เรี่ยรายเนี่ยไอ้นั่งรถเรี่ยรายป้าป้าป้าโคมโคมน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอม
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่ามีมีคำสั่งออกมาแล้วไม่ให้ทำและในกรุงเทพแล้วเป็นเด็กเขตที่ห้ามเด็ดขาดด้วยเพราะฉะนั้นที่โยมอย่าไปทำบุญพวกนี้อย่าทำเด็ดขาด
ครับผม อืม ครับ
เพราะสมัยที่มาเป็นพระพระวิทยาธิการเนี่ย
ครับ
มันก็จับพวกนี้มาเยอะหมดแล้ว
ครับผม
แล้วปลอมทั้งนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
โอ้
วิ่งหนีป่าลาบวิ่งขับรถหนีกระโจน
ครับอาจารย์ ไม่มีสุทธิบัตรใช่ไหมอาจารย์
มีใบสุทธิก็ปลอม บางคนเจอหน้ามันก็ร้องไห้ก็มี
โอ้โห ครับอาจารย์ฮะ
ยี่เพราะแก๊งเมืองกาญจน์แก๊งอ่างทองอู่ทองเนี่ยนั่นน่ะปลอม
ครับ ครับผม โอ้โห
บ่อพลอยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับอาจารย์ฮะ อาจารย์ถ้าพระจริงๆก็ต้องมีสังกัดมีดูดูวัดปฏิบัติดู
คือคืออย่างนี้ฮะพระจริงๆเนี่ยไปเดินเรี่ยรายคนไม่ค่อยมีนอกจากในเขตวัดเท่านั้นเรี่ยรายได้
ครับอาจารย์ฮะ
เรียกในเขตวัดนะ
ในเขตวัด
อ่าเรี่ยรายได้
ครับ
เพราะนอกเขตเรี่ยรายไม่ได้
อาจารย์สมมติว่ามีงานบุญใหญ่ๆเนี่ยแล้วพระก็บอกว่าโยมมาช่วยกันทำบุญเรี่ยไรในวัดได้
อันนั้นส่วนหนึ่งนั่นได้
อันนี้ได้อันนี้ได้แต่ว่า
ได้ ได้ในเขตวัดได้
ถ้าไปตามตลาดตามห้างสรรพสินค้า
ไปเดินเรี่ยรายไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เด็ดขาด
ก็ก็มีที่ต่างประเทศนะฮะที่เขาแอนตี้กันครับอาจารย์นะ
ก็สิงคโปร์มันก็เคยเจอฮ่องกงมันก็เคยเจอเขาดูถูกเราด้วย
ครับอาจารย์ ครับครับผม
ก็มันก็โดนมาแล้ว
โอ
มันก็โดนที่ฮ่องกงมันก็โดนมาแล้วมาถามเราด้วยแต่ถามเป็นภาษาอังกฤษนะมันก็ตอบด่าไปด้วย
้ ครับผม อ๋อ อาจารย์เจอมาทุกรูปแบบนะครับพระอาจารย์
ก็มันมันมันพูดภาษาอังกฤษมันก็พูดได้อ่ะ
ครับอาจารย์ฮะ
พอคุยได้มันก็ว่ามันก็ว่าเอาแล้วมันเดือดร้อนเลยคุณนะผมไม่ได้เดือดร้อนใครอ่ะเพราะเรานอนที่นี่อ่ะ
โอ้โห ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับพระอาจารย์โอ้โหมันก็โอ้โหร้อยแปดพันประการ
ก็ก็ก็อย่างเงี้ยง่ายๆน้องน้องพี่น้องมาเดินเข้าไปไอ เออกระเป๋าไอเออ ไอหลุยหลุยหลุยลูกป้อง
ครับครับ
มันก็ไอหลุย มันก็เข้าไปกับเขาเขามาถามไอ้นู่นถามไอ้นี่ไม่ไม่ตอบแต่พอเราหยิบกระเป๋าหลุยจริงต้องมาใบเดียวนั้นมันตอบหมดอ่ะ
ครับ ครับผม
มันก็ดูคนที่ดูดูเงินเราอ่ะ
โอ้ โอ้ เป็นเช่นนั้นเอง
มันไม่ธรรมดาโยม
สาธุ ครับครับครับ